มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แครี่เคลื่อนไหวทันที หลังเบิ้ลปทุมราชประกาศยุติความสัมพันธ์ เรียกว่าทำเอาเหล่าแฟนคลับช็อกไปตามๆกันนะคะ หลังเบิ้ลปทุมราชได้ออกมาโพสต์ประกาศเลิกรากับแฟนสาวแล้วนะคะ โดยได้โพสต์ข้อความระบุว่าความรักสวยงามเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้น ระหว่างทางหรือปลายทาง ตอนนี้ผมกับแครี่ได้ยุติสถานะการเป็นแฟน เหลือเพียงสถานะพี่น้อง มิตรภาพที่สวยงาม เราตกลงจบกันด้วยดีมาพักหนึ่งแล้ว เพียงแต่ไม่มีโอกาสได้โพสต์ชี้แจง เพราะผมคิดว่ายังคงเป็นเรื่องของคนสองคน ที่ยากจะอธิบายให้คนอื่นเข้าใจ แม้แต่ครอบครัวหรือว่าคนใกล้ตัว ขอบคุณทุกความสุขทุกรอยยิ้ม ในตลอดเวลาที่ผ่านมา และขอโทษ หากมีช่วงที่ไม่มีความสุขหรือเสียใจ แครี่เป็นคนที่น่ารักสำหรับผมตลอดไป ขออภัยหากไม่สะดวกที่จะสัมภาษณ์ หรือสร้างข่าวจากประเด็นนี้ ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจเราทั้งคู่ตลอดมา ยังหวังดีกับน้องเสมอ และต่อมาทางด้านแครี่นะคะ เข้ามาคอมเมนต์ใน ไอ จี ของหนุ่มเบิ้ลด้วยค่ะ เป็นอีโมจิหัวใจสีขาวสองดวงค่ะ แครี่เคลื่อนไหวทันทีหลังเบิ้ลปทุมราชประกาศยุติความสัมพันธ์ เป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ